หลังจากกรีดยางเสร็จนะคะ ก็พาทุกท่านทุกคนเดินชมบรรยากาศเนาะค่ะเนาะกรีดเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ แม่ติ๋มก็จะเดินทางไปทำกับข้าวนะคะ นี่ค่ะพาชมบรรยากาศสวนยางเนาะค่ะ บรรยากาศสวยๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะให้เบิ่งบรรยากาศสวนยาง สวนยางของแม่ติ๋มนะคะ ก็จะเป็นกระท่อมเนาะค่ะเนาะ ทางกระท่อมก็จะมีหลากหลาย มีหลายอันพันยางเนาะค่ะเนาะมีทุกอย่างเนาะค่ะ ชมบรรยากาศ นี่ค่ะรอยกรีดเนาะค่ะเนาะ รอยกรีดแต่ละต้น ยังบ่ทันได้หยอดน้ำกรดเนาะค่ะ พาทุกท่านทุกคนชมบรรยากาศสวนยาง อากาศร่มรื่นเนาะค่ะเนาะอากาศดีมาก เพราะว่าเกษตรกรชาวสวนยางค่ะถึงหน้านี้ ก็สิหา ปุ๋ยมาใส่เนาะค่ะเนาะหาปุ๋ยมาใส่ ค่ะ ยางที่กรีดได้เนาะค่ะเนาะ ก็จะหยอดน้ำกรดให้เพิ่นเป็นยางก้อนถ้วยเนาะค่ะ นี่ค่ะชมบรรยากาศเนี่ยสวนยางแม่ติ๋มเนาะค่ะสวนยางแม่ติ๋มเองนะคะ พืชพันธุ์ธัญญาหารก็อุดมสมบูรณ์พอสมควรนะคะ นี่แหละค่ะชมบรรยากาศน้ำสวนยาง จะพาลงไปเบิง สวนขนุนนะคะยายติ๋มปลูกทุกอย่างเนาะเนาะ นี่ค่ะทางนั้นก็สวนยางคือกัน มีรอบรอบเนาะค่ะเนาะ วันนี้ทราบว่าเห็ดออกเดี๋ยวแม่ติ๋มก็ไปหาเลาะเก็บเห็ด นี่ค่ะเป็นสวนยางน้ำยางที่กรีดยังบ่ทันได้หยอดน้ำกรดเนาะค่ะเนาะ กรีดแล้วเนาะค่ะหลังจากกรีดเสร็จนะคะทุกท่านทุกคน นี่ถ้าเต็ม เต็มแล้วก็สิแกะออกประมาณนี้แหละค่ะนั่นเป็นก้อน อันนี้ยังไม่ทันได้หยอดน้ำกรดเนาะค่ะเนาะ พาชมบรรยากาศสวนยาง ยางที่กรีดแล้วนะคะ นี่แหละค่ะชีวิตเกษตรกรชีวิตบ้านๆ นี่แหละค่ะ ก็ทำงานวนไปนะคะทุกท่านทุกคน เป็นยางที่กรีดแล้วยังไม่ทันได้หยอดน้ำกรดนะคะเนาะ แต่ละต้น ก็ยังบ่ทันออกดีค่ะเพราะว่าเพิ่นเพิ่งถือฝนเนาะค่ะเนาะเพิ่งถือฝน เพิ่งโดนฝนใหม่ ก็ยังบ่ทันออกหลายเนาะค่ะแต่กับพ่อได้เนาะค่ะเนาะก็ทำไปเรื่อยๆ กรีดสองวันเว้นวันหนึ่ง กรีดสองผักหนึ่งเนาะค่ะอันนี้ก็จะเป็นทางเดินไปกระท่อมเนาะค่ะเนาะ ยายติ๋มพาชมบรรยากาศสวนยาง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ที่มาให้กำลังใจเด้อ แม่ติ๋มก็จะทำเป็นคลิปยาวไว้เนาะค่ะ ถ่ายทำ บรรยากาศสวนยางแล้วจะพาไปชมสวนพริกด้วยเนาะค่ะ แม่ติ๋มปลูกทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ทางนี้ก็จะเป็นปาล์มนะคะ ปาล์มน้ำมัน ปลูกสลับซับซ้อนใส่สวนยางเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นต้นปาล์มอันนี้ก็จะเป็นยางนาต้นยางนาปลูกไว้ เพื่อเก็บเห็ดนะคะ กรีดบ่แล้วสองใจพี่น้องหลายโพด นี่ค่ะ สวนปาล์มนะคะ จะพาไปดูสับปะรด ขอบคุณน้องเต็มที่แนะนำนะคะ นี่ค่ะ เป็นสับปะรดโอ้ย คือหักคือแง่นลงไปจังสันเนาะบัดนี้ สิได้ไปตำเด้อบัดนี้หัวสับปะรดนะคะนี่ค่ะ สับปะรดใหญ่สับปะรดเขียวเนาะค่ะเนาะยังบ่ทันแก่เนาะค่ะ พาชมบรรยากาศสวนสับปะรดนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ผู้ใดหักเอาหูเพิ่นไปเบิดเนาะนี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสับปะรดเขียวนะคะอันนี้ค่ะนี่สีแดงปนน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะสับปะรดเขียว หัวใหญ่เนาะค่ะกำลังเริ่มเจริญเติบโตเนาะค่ะเพราะว่าถือฝนเพิ่นก็จะหัวใหญ่ นี่ค่ะชมบรรยากาศสวนสับปะรดนะคะ ลงมาจากสวนยางเนาะค่ะเนาะก็อยู่ข้างสวนยางเนาะค่ะ อยู่ข้างสวนยาง นี่ค่ะสับปะรดมีทั้งสีเขียวสีแดงเนาะค่ะเนาะ ดกมากมาย เรื่องบรรยากาศ ขอบคุณน้องเต็มนะคะ นี่แหละค่ะเกษตรกรชาวสวนยาง ไม่ได้ปลูกแต่ยางค่ะปลูกทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ เรื่องบรรยากาศในสวนยางเนาะค่ะ ผู้ใดมาหาเอาหัวเอาหูไปเนาะนี่ หูนัดไหมหัวนัดไหม ยอดเพิ่น นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีแดง พันธุ์สีแดงเนาะค่ะเนาะ จับเอานะจับ ยากันยุง ถ่ายคลิปยาวกัน มึงขนุนเนาะค่ะพี่น้องเป็นหอน้ำดิน อันนี้ก็ต้นหนึ่งนะคะเบิ้งเสียให้เบิ้งเทิงต้นมันนี่ คุณ มึงในหอยโอนต้นอยู่ ดูบนต้นนะคะ คุณ อุ้ยคักแต่พี่น้องคุณนะ สุดยอดเลยนะคะอันนี้ต้นหนึ่งเด้อนี่ ต้นเดียวนี่ดูรอบต้นต้นเดียวนะคะ คุณ อุ้ยหลายแห้งไปพาไปเบิ้งอีกเนาะค่ะเนาะ ชมสับปะรด นี่จะเป็นดอกกระเจียวกำลังเกิดเนาะค่ะ นี่เป็นดอกกระเจียวกำลังเกิดนะคะ นี่อีกดอกนี่ นี่ก็ป้ากระเจียวเนาะค่ะนั่น เป็นต้นกระเจียวนะคะ นี่กำลังแตก ถือฝนเนาะค่ะกระเจียวกำลังออกดอกเนาะค่ะเนาะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ ทางนี้ก็จะเป็นสวนผักเดี๋ยวพาไปเบิ้งขนุนอีกป่าหนึ่งอีกต้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมะละกอ ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นต้นฟักข้าวนะคะ เขียวชอุ่มชุ่มชื้นมากเลยเอาไว้ขางโอ่งน้ำเนาะค่ะเนาะ เป็นฟักเข่าเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นสวนข่า ผ้าเบิ้ง นี่ขนุน ผ้าชมนะคะผ้าชมบรรยากาศนี่แหละขนุนอีกต้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะนี่เป็นยุดกับดินเลย เบิ่งแน่ใหญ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 ่แห้งพี่น้อง ดูนะคะ หอยอุ่นต้นอยู่ ทางนี้ก็อีกต้นนะคะนี่ค่ะสวนขนุนแม่ติ๋มเนาะค่ะเนาะ หลายอีหลีพี่น้อง ใครไม่มีก็มาเอาไปกินเด้อนี่ ทางนี้ก็จะเป็นมะม่วงกับขนุนนี่ค่ะอีกต้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ให้ชม ขนุนสวยๆนะคะนี่อยู่ข้างล่างก็เป็นพวงเป็นพ่วงอยู่พี่น้อง นี่ตรงนี้อีกอีกต้นนะคะนี่อีกต้นหนึ่งพี่น้อง ดกมากเลย ขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ แม่ติ๋มพาชมสวนขนุนเดี๋ยวก็จะไปดูสวนพริกนะคะขอบคุณมากมายขอบคุณทุกกำลังใจ